พิจารณาดูดีๆนะพระเราอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมา การสังเกตการวิเคราะห์การรู้กายการรู้ใจ ว่าใจปกติเป็นอย่างไรใจสงบเป็นอย่างไร เวลาจะลุกจะก้าวจะเดินจะขบจะฉันยิ่งสำคัญใหญ่ เราจะเห็นความอยากของใจของเราชัดเจน ความอยากที่เกิดจากตัวใจ กะพิจารณาในการขบฉันของตัวเรา ยิ่งบวชใหม่ ยิ่งบวชใหม่อันโน้นก็กังวลอันนี้ก็กังวล จะลุกจะนั่งจะเดินจะคล้องผ้าก็มีแต่ความกังวล เราพยายามดับความกังวล ออกไป เวลาขบเวลาฉันแล้วก็วิเคราะห์ ตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้บวช ฉันเวลาไหนทานเวลาไหนก็ได้บอกว่างั้น เราต้องมาฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเราจะมีมากมีน้อย ก็ไม่ให้ใจของเราเกิดความอยาก เกิดความยินดี กายก็ทำหน้าที่ตา ทำหน้าที่ดูหูทำหน้าที่ฟัง ญาติโยมชาวบ้านของเรา วันนี้ใครมีโอกาสหลวงพ่อ ขอหน่อยเด้อชาวบ้านของเรา จะได้เอาเครื่องมาทำเครื่อง บวงสรวงสักการะบูชา ใครมีกล้วย ขอเป็นเครือเป็นเถาเป็นเครือสักสองเครือ สักสองเครือ แล้วก็ มะพร้าวสักสองทลายมะพร้าวสองทลาย แล้วก็ต้นกล้วย มาสัก10 ต้นก็ยังดี ต้นกล้วย ต้นอ้อยเอามาสัก10 ต้นหรือ20 ต้นก็เอามาได้ จะได้มาทำประลัมพิธีทำที่บวงสรวงบูชา ทำที่ส่งน้ำให้หลวงพ่อประชาท่านด้วย ก็ขอหน่อยเด้อ มีโอกาสก็ขอ เอาใส่รถมาวันนี้ได้ยิ่งดีใหญ่เลย จะพาทำบุญใหญ่ ทำบุญ ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า 200-300 กว่ารูปหรือบางทีก็อาจจะเกิน ตั้งโรงทาน เลี้ยงญาติเลี้ยงโยมให้อิ่มหนำสำราญมีความสุข วันทำบุญใหญ่วันมาฆบูชาและลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ อยากจะดับทุกข์อยากจะหลุดพ้นก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ท่านสอนเรื่องอะไรเราพยายามศึกษาให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา ท่านชี้ให้เห็น ท่านชี้ให้เดิน ให้ปรากฏขึ้นที่กายที่ใจของเรา ว่าใจของเราเป็นอย่างไรใจของเราทำไมถึงเกิดใจของเราทำไมถึงหลง ทำอย่างไรเราถึงจะคลายความหลง ละกิเลสออกจากใจของเราได้วิธีการอย่างไร แนวทางมี บริบูรณ์หมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะ ทำให้มีให้เกิดขึ้นหรือไม่เท่านั้นเอง ภาระหน้าที่การงานต่างๆก็ดำเนินมาทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ ทั้งการศึกษาทำความเข้าใจชีวิตของเราเราต้องแก้ไข ตัวเรา ไม่ใช่ จะไปวิ่งให้คนโน้นเขาแก้ให้คนนี้เขาแก้ให้ ศึกษาหาวิธีหาแนวทางแล้วก็แก้ไขตัวเรา ถึงจะถูกต้อง อยู่คนเดียวเราก็รู้ใจอยู่หลายคนเราก็รู้ใจ จะทำโน่นทำนี่ ก็ให้เป็นประโยชน์เป็นกุศล ประหยัดมัธยัสถ์ประโยชน์ให้มาก ยิ่งอยู่หลายคนความรับผิดชอบก็ยิ่งสูง ขยันหมั่นเพียร มีอะไรเราก็ช่วยกัน อะไรขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขเสีย จะได้ราบรื่น ความอยากเล็กๆน้อยๆก็จะให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญา เครื่องบวงสรวง เอามาเยอะกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรเอามาสัก5-6 เถาก็ได้6 เครือก็ได้ เอามา จะได้ทำในส่วนอื่นด้วยส่วนทำพิธีบวงสรวงใหญ่ จะได้เอามาทำเครื่องบวงสรวงได้สร้างบูรพาพระมหากษัตริย์ จะได้ขึ้น หุ่นแทนองค์พระมหากษัตริย์ 5-6 องค์ต่อไปในวันข้างหน้าค่อยทำไปทีละองค์ทีละองค์ให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์แหล่งเรียนรู้ ได้ทำพิธีบวงบูชาแล้วก็ส่งน้ำหลวงพ่อประชาผัดเปลี่ยนผ้า ให้ท่าน พระคุณเจ้าก็นิมนต์มา ทั้งจังหวัดตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดองค์เก่าองค์ใหม่ จังหวัดอำเภอตำบล ในเขตขอนแก่นของเรา หมด ทำบุญใหญ่ ก็พระคุณเจ้าจากทั้งสี่ทิศ ก็มารวมกัน ฆราวาสญาติโยม ก็มาร่วมกัน เป็นงานของทุกคนมาช่วยกัน งานของทุกคน ความสะอาดความเป็นระเบียบ ทำงานใหญ่ก็ต้องอาศัยอานิสงส์ความศรัทธา ความสามัคคีของทุกคนหล่อล้อมรวมกัน จึงจะสำเร็จลุล่วงลงไปได้ด้วยดี ทางโรงครัวของเราก็ เตรียม กับข้าวกับปลาไว้รองรับ พี่น้องของเรา น้ำดื่มน้ำใช้น้ำดื่มก็ญาติโยมก็ช่วยกันหลายฝ่าย ก็เอามาเตรียมพร้อม วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้จัดอาสนะต่างๆรองรับพระคุณเจ้าที่ศาลาพระหยกของเรา น้ำชากาแฟ ช่วยกัน ที่วัดของเราก็เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา เป็นปกติไม่ได้ลำบาก ทำบุญ แจกทาน ไม่ได้ทำบุญแสวงหา ทำบุญให้ทานแจกทาน ไม่ต้องไปลำบาก มีโอกาสแล้วก็ให้ บริการ ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยม เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาก็มาช่วยกันไม่ได้ลำบาก ถ้าทำบุญแสวงหาถึงจะลำบาก ทำบุญ เอาออกเอาให้ช่วยเหลือ ไม่ได้ลำบากใครมาทันก็ทัน แต่ทันก็ร่วมไม่ได้มาทันก็อนุโมทนาสาธุร่วมกัน ทำบุญถวายพระคุณเจ้า ถวายแม่ชี แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆ21โรง โรงละ 200,000 บาท วันที่13ก็จะได้มีการไถ่ชีวิตโคแม่ลูกอีก2คู่ วันนี้วันที่11วันนี้วันที่12พรุ่งนี้13 เช้า ได้ไถ่ชีวิตโค ที่พาไถ่ชีวิตโคมาก็ประมาณ 7,000 กว่าตัว ก็เยอะเอาการอยู่เหมือนกัน นี่แหละได้ถวายพระไตรจีวร กับ พระคุณเจ้าที่มาในงานญาติโยมท่านใดเอามาร่วมก็มาร่วมกัน จะได้พาทำบุญใหญ่ อานิสงส์มากมาย มีเท่าไหร่ถวายหมด ทำบุญให้คนได้มีความสุข หาเรื่องทำบุญแจกตังค์ มีตั้งแต่ที่วัดของเราเนี่ยเนาะ หาวิธี หาเรื่องทำบุญแจกทาน ท่านเจ้าคุณยังว่าไม่พอใจอยู่ปีหน้าจะ เหมาหอทักลำขึ้นโปรยเงินของวัน เรามีโอกาส ได้ทำบุญให้ทานกัน โอกาสหน้าก็คงจะ ทำบุญกับผู้เฒ่าผู้แก่ ภายในเขตตำบลของเรา รีบแก่ให้ทันเด้อ อายุ60 ปีขึ้นไปจะได้ทำบุญให้ หลังจาก ทำบุญให้พระแล้วก็จะได้ทำบุญให้ผู้เฒ่าผู้แก่ อายุ60 ปีขึ้นไปจะได้ทำบุญให้ นัดมาทำบุญนัดมา ใครแก่ไม่ทันก็รีบแก่ กลางวันตั้งแต่เช้า ช่วงเช้า ก็มีนาฏศิลป์มา รำบวงสรวงด้วย 3 โมงเช้าก็มีคุณยายทองแปนพาหมู่พาบริวารมา ลำกร ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ฟัง จาก3 โมงเช้าไปถึง3 โมงเย็น ลำกรย้อนยุคสมัยเก่า คุณยายทองแปนอายุ60อายุ60บอกว่าแก่ตั้งแต่อายุน้อย แต่หน้านี่เหมือนกับ80หมด คนแก่ก่อนวัย แต่ลำเพราะลำเพราะ ลำก่อน3 โมงเช้าถึง3 โมงเย็น ผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะไปเต้ยก็ไปเต้ยหน้าเวทีเดี๋ยวเอาให้เต็มที่เลย มีความสุข ตอนเย็นก็มี นาฏศิลป์ลำบวงสรวงที่องค์หลวงปู่ใหญ่ปางลีลา ก่อนที่จะเวียนเทียน เวียนเทียนเสร็จมีหนังให้ดูอีกหนังสารคดีสัตว์ หนังสารคดีสัตว์กับชีวิตสัตว์สัตว์ป่า มีหนัง ธรรมชาติอีก เทวดาว่าอะไรเทวดาถ้าจะบ้องว่างั้น ตั้งแต่สมัย30 กว่าปี มาให้คนดูอยู่เกี่ยวกับธรรมชาติ สี่ม้วนสี่ตอนเลย ใครจะฟังได้โต้รุ่งเลยว่างั้น เกี่ยวกับธรรมชาติ ต่างๆ เทวดาถ้าจะบ้องเงนะภาคลาว ภาคอีสาน ส่วนกิเลสก็ละเอาทำเอา กิเลสของเราจะไปเที่ยวให้คนอื่นละให้ก็ไม่ได้ว่ามันเป็นตัวยังไงหน้าตายังไง หน้าตามันเจ้าคุณนี่แหละตัวกิเลส ใครก็มาหามาถามว่ากิเลสหน้าตาเป็นยังไงวะนะ หน้าตามันผมนี่แหละ กิเลสตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่ ช่วงใหม่ๆก็ต้องพยายามดู การเจริญสติลักษณะของคำว่าความรู้ตัวที่ต่อเนื่อง จะลุกจะก้าวจะเดิน จนกว่ารู้ฐานของใจ จนกว่าใจจะคลายออกจากความคิดตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่อง หมดงานภายในแล้วก็ งานภายนอกเราก็ทำเอาการงานเป็นการปฏิบัติเป็นการฝึก ทำงานไปด้วยดูใจไปด้วย มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข หล่อเลื่อนมาให้นะ สมัยก่อน30 ปี นี่ก็อยู่องค์เดียว หลายปี อยู่ไปอยู่มาหมู่คณะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาไปเอามาก็เลยเป็นสวน มีความสุขเรามาช่วยกันทำสร้างกองบุญใหญ่สร้างแหล่งบุญใหญ่ให้กับทุกคนให้กับมหาชน ต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกทั้งภายใน เจ้าคุณท่านจะปลูกผักออร์แกนิกอยู่ ทำลางปลูกผักออร์แกนิก ให้ทุกคนได้ มีผักทาน หลังจาก ฉลองสมโภชเสร็จก็จะได้ ทำ เดี๋ยวนี้กำลังทำหลักฐานทำ ชุดที่วางรางผักออร์แกนิก ปลูกหมุนเวียนให้ได้ทานทั้งปี เดี๋ยวชีไม่มีงานทำ ทำงานหมดแล้วไม่มีงานทำ ผักกาดผักอะไรปลูกได้หมดผักบุ้งผักอะไรต่างๆไปเห็นแล้วก็เป็น ทำได้ดี สั่งราง มาทำ เป็นไม้ประดับไปด้วยในตัว เด็กนักศึกษาต่างๆมาลูกหลานมาก็จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับทุกคน สวนมะลิวัลย์ ต้นกัลปพฤกษ์กำลังจะออกดอกออกช่อหลายต้นอยู่ อีกประมาณสักเดือนหนึ่งคงจะเต็มสวนปีกายนี้ออกดอก ปีกายนี้ออกดอกก่อนหน้านี้อยู่หน้าเดือนนี้อยู่เดือนนี้ทำไมออกดอกช้าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาจะรอให้ ไปเรื่อยๆฉลองทั้งปีก็คงจะได้เห็นเต็มสวน เดี๋ยวนี้ออกดอกเห็นใบร่วงสองต้นเต็มไปหมดออกดอกออกช่อกำลังจะเต็ม ช่อเล็กๆกะ ประมาณให้ทันมาฆบูชาออกดอกไม่ทันออกดอกไม่ทัน ทันนิดหน่อยต้นสองต้น เวลากลางคืนเดินไปหอมหอมมาก หอมต้นชมนาท ต้นกะละเวก อีกภายใน3 ปีคงจะเป็นซุ้มใหญ่ มีความร่มรื่นร่มเย็น พระเราก็ไปเอากดเอาเต้นไปกลางตามลานหินโล่งๆโปร่งๆพิจารณารู้กายรู้ใจ กายวิเวกเป็นงี้ใจวิเวกเป็นอย่างงี้ พยายามฝึกตัวเรา ไม่ใช่ให้คนอื่นได้บังคับ ต้องบังคับตัวเราแก้ไขตัวเราบอกตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น จะไม่มีการเขี่ยวเข็นอะไร ทุกคนก็มีระเบียบวินัยอยู่ในตัว ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นไป ชี้ไปบังคับ รู้วิธีรู้แนวทาง ทำความเพียร ความเกียจคร้านมีก็ละความเกียจคร้าน สร้างความรับผิดชอบสร้างความเสียสละ อะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์ภายในประโยชน์ภายนอก ถ้าไปเที่ยวตั้งแต่ให้คนอื่นเขาชี้เขาบังคับแล้วมีแต่คนโง่คนกิเลสเยอะ เปรียบชอบให้คนอื่นบังคับอย่างนั้นไปไม่ถึงไหน เราต้องบังคับตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ไม่ใช่ว่าจะเที่ยวแบก อัตตาตัวตน หนักเราหนักคนอื่นหนักสถานที่ อย่างนั้นจะไปไม่ถึงไหน เราวิเคราะห์เราแก้ไขเราจะล้นออกไปสู่สมมุติ เรารู้เราก็พอไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวให้คนอื่นเขารู้เรา เรารู้เราแก้ไขตัวเราแก้ไขใจของเรา กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องศึกษาให้ละเอียด <coughs> บุญสมมุติเราก็สนุกทำ บุญวิมุตติการละกิเลสเราก็สนุกทำคนไทยใจบุญ อยากจะทำบุญอยู่ตลอดเวลามีโอกาสเมื่อไหร่ก็ได้ทำ หลวงพ่อก็พาทำเป็นสะพาน ทำมากมายเท่าที่โอกาสอำนวยให้ยิ่งทำบุญเท่าไหร่ ก็ยิ่ง มีความสุข แต่เราก็ไม่หลงไม่ยึด บุญละกิเลสเราก็ละ บุญอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์เราก็ทำญาติโยมก็นำมา ผ้าไตรจีวร ก็มาร่วมกันเอาไว้ถวายพระวันที่14ช่วงเช้า มีเท่าไหร่ถวายหมดมีเท่าไหร่ถวายหมด มีความพร้อม มีความพร้อม จัด สร้างบุญแจกทาน โยมเอาเงินมาถวายให้6 ล้านกว่าบาท ทานหมดไม่เอาไว้ ทานทุกอย่าง <coughs> เดี๋ยวก็มาใหม่ ปีนี้ใช้เงินเยอะ ตั้งแต่ออกพรรษามา ไปสร้างหลวงปู่ใหญ่ปักธงชัย ก็หมดไป6 ล้านกว่า 6-7 ล้าน ที่โน่นก็ช่วยกัน วันเทหลวงปู่ใหญ่ก็ 300-400 กว่าคนทั้งทางกรุงเทพ ทั้งไก่ๆก็พากันมาเดี๋ยวนี้ขึ้นถึงเอวเดี๋ยวนี้ขึ้นถึงเอวสวยงามมาก ลานกว้าง อยู่บนยอดเขามองเห็นทิวทัศน์สวยงาม จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ หลังจาก เดือน เมษาพฤษภาก็ได้ฉลองสมโภชวันวิสาขบูชา เห็นว่าจะฉลองสมโภชกันเริ่มตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่13พระคุณเจ้าทั้งจังหวัด ก็จะลงไปที่นั่นหมด ของนครราชสีมา หลวงปู่ใหญ่ท่านก็ลงไป ท่านจะจัดงานอบรมธรรม หลวงปู่ใหญ่ปักธงชัย ทั้งแม่ทัพน้อยแม่ทัพใหญ่ส่งบริวารไปช่วยกัน เป็นบุญใหญ่ของสถานที่ ถึงเวลาปักธงชัยคือผู้มีชัยชนะ ถึงจุดหมาย ปักธงชัยข้างล่างที่ขอนแก่นก็ปักแต่ก็ไปปักธงชัยที่สถานที่จริงทางสมมุติปักธงชัยของประเทศ เป็นพูดถึงจุดหมายปลายทาง หลวงปู่ใหญ่เจ้าคณะ อำเภอปักธงชัยท่านก็ไปบอกว่าอยู่มาตั้ง80 ปี ไม่ได้ ปักธงมีหลวงพ่อมาปักธงชัยอยู่ตั้งไกลมาปักธงชัยมาสร้างองค์ปู่ใหญ่ปักธงชัย อยู่มาตั้ง80 ปีเป็นเจ้าคณะอำเภอยังไม่มีความสามารถที่จะปักธงตรงนี้ได้เลยบอกว่านะ ก็ขึ้นอยู่กับอานิสงส์บุญบารมีที่เราสร้างสะสมมาไม่เหมือนกัน มีเงินมีทองมากมายอยากจะทำถ้าบริวารไม่พร้อมศรัทธาไม่พร้อม ความสมัครสมานสามัคคีไม่มี ก็ทำไม่ได้ นี่ก็ขึ้นอยู่กับแรงบุญ ถ้าเรามีศรัทธามีความพร้อมมีความสามัคคีมีบริวาร มีคนช่วยคิดมีคนช่วยทำต้องพร้อมเพรียงกันหมด ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ขาดตกบกพร่อง ก็ไปลำบาก แต่ในการสร้างการทำในมีพร้อมมูลบริบูรณ์จนล้นจนเหลือ ไม่ได้ลำบาก เพราะว่า ทุกคนก็มาด้วยแรงบุญ ไม่ได้มีการแสวงหา ถ้าการหาการ วิ่งหานั้นยังขาดตกบกพร่องยังไม่เต็ม แม้แต่ความอยากแม้แต่นิดเดียว ก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจไม่ให้ดิ้นรน นอกนั้นก็ทำด้วยปัญญาให้เกิดประโยชน์ ถึงล้นหลามล้นเหลือเทวดานี่คอยจดคอยจ้อง ได้ยินข่าวทราบข่าวเมื่อไหร่ ก็พร้อมทันทีทั้งเทวดาไม่มีกายเนื้อทั้งเทวดาที่มีกายเนื้อ มาพร้อมมูลกัน ก่อนจะดำเนินถึงจุดนี้ได้ก็ ต้องขัดเกลากิเลสของเราให้หมดจดเสียก่อน ไม่ใช่ว่าวิ่งดิ้นรนแสวงหาอย่างนั้น ยังขาดตกบกพร่องภายในก็พร่องข้างนอกก็พร่อง ข้างในของเราต้องให้เต็ม เต็มแล้วก็ล้นออกไปด้วยปัญญาก็เกิดอานิสงส์แห่งบุญมากมาย ตรงได้ทั้งทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกบริบูรณ์ บุญเก่าก็มีบุญใหม่ก็ได้ทำก็ได้เสริมเติมกันให้เต็มมันไม่เต็มก็พยายามทำให้เต็มไม่เต็มวันนี้วันพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้าไม่เต็มก็ไปต่อภพหน้าเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิด อย่าไปทิ้งบุญ สถานที่ของเราก็เลยคับแคบไปบ้างนะมีพระมีชีเยอะๆอะไรขาดถูกปกพร่องเราก็ช่วยกัน ช่วยกันทำช่วยกันแก้ ก็จะได้มีความสุข จากความไม่มีเราก็ทำให้มี จากที่มีแล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นไป ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องกัน ทั้งที่ใจของเราสงบอยู่แต่เราขาดการสร้างความรู้ตัว ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องก็เรียกว่าสติ นี่ถ้าต่อเนื่องก็เรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเรารู้เข้าไปถึงใจรู้ลักษณะของใจจนกว่าใจจะคลายออกจากความคิด นั่นแหละเขาถึงจะเรียกว่าเริ่มมีปัญญา ปัญญารู้กายรู้ใจจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิด ถึงเรียกว่าแยกรูปแยกนามนี่แหละความหลงของพระพุทธองค์อยู่ตรงนี้ พอคลายออกพอแยกได้ ความรู้ตัวของเราก็จะรู้เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าว่าเป็นเรื่องอะไรทำไม ใจกับขันธ์ห้าเขาถึงรวมกันเป็นสิ่งเดียวกัน ตรงนี้แหละสำคัญ มันแยกยากจริงๆถ้ากำลังสติไม่เพียงพอ ถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเห็นการเกิดการดับเราไม่จำเป็นต้องแยกเขาเขาจะแยกเขาเอง ขณะเคลื่อนเข้าไปรวมใจก็จะหงายขึ้นก็เรียกว่าแยกรูปแยกนามเรียกว่าพลิกจากสมมุติ ไปหาวิมุตติเพียงแค่เริ่มต้นที่ถูก สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องนั่นแหละข้อแรกในการดำเนิน อริยมรรคในองค์แปด พอรู้เห็นตามความเป็นจริงตามดูสติตามดูชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ใจยอมรับความเป็นจริง มองเห็นตามแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ทุกเรื่อง ปรากฏขึ้นที่ใจของตัวเรา ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน ใจก็มีตั้งแต่ปิติมีตั้งแต่สุขนั่นแหละบุญ ทีนี้เราจะละกิเลสได้หมดดับความเกิดได้หมดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา ใจเกิดกิเลสกิเลสเกิดความโลภความโกรธความอยากเกิดความยินดียินไล่เราก็พยายามจัดการพยายามละ แม้แต่การเกิดการปรุงการแต่ง หยุดความเกิดเลยทีเดียว หนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทนจนกลายเป็นมหาสติจนกลายเป็นมหาปัญญา จนเอาไปดำเนินในชีวิตได้จนหมดลมหายใจนั่นแหละ ไม่ใช่ว่า จะไป รู้เลยทีเดียวเราต้องพยายามหมั่นวิเคราะห์หมั่นสำรวจหมั่นทำความเข้าใจเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราต้องวิเคราะห์ใจของเรา ใจของเราเป็นกลางไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างคนอื่น ใจที่คลายออกจากขันธ์ห้าคำว่าขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์อย่างไร คำว่าอัตตาอนัตตามีความหมายลักษณะอย่างไร ช่วงใหม่ๆการเจริญสติ ความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอได้ยังไง ทีนี้วรธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเขาเกิดขึ้นมาในลักษณะอย่างไร สติพลั้งเผลอได้ยังไงใจฟุ้งซ่านได้ยังไง ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้รอบรู้ในกองสังขารก็รอบรู้ในกายในวิญญาณของเราแล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ท่านถึงบอกรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในโลกธรรม รอบรู้ในสมมุติอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติเราต้องรู้จักลักษณะ เข้าให้ได้รู้ให้ถึง ทำความเข้าใจให้ได้ชี้เหตุชี้ผลทุกเรื่อง ในหลักธรรมแม้แต่การไปการมาแม้แต่ความอยากที่เกิดจากตัวใจเราก็ต้องละออก แต่คนทั่วไปมีแต่ความทะเยอทะยานอยากทั้งอยากด้วยหวังด้วย ส่งออกไปภายนอกด้วยทั้ง ยึดติดกายของตัวเรายังไม่พอก็ยึดติดโลกธรรม สารพัดอย่างที่มาห่อหุ้ม พระพุทธองค์ท่านสอนท่านชี้ให้ลงไปหาสภาวะเดิมคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความไม่เกิด ถ้าจะเกิดก็ให้เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาทำบริหารด้วยสติบริหารด้วยปัญญาจะมีมากมีน้อยก็ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์เราก็พอได้รับประโยชน์นั้นด้วย ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ สิ่งพวกนี้จะไปบังคับกันไม่ได้เลยนอกจากบุคคลที่สร้างความเพียรมาดีสร้างตบะสร้างบารมีมาดี มีทั้งของเก่าของใหม่เราก็มาสร้างเสริมเติมให้เต็มอีก นี่แหละแนวทางมีอยู่ตั้งนานธรรมชาติมีอยู่ทุกคน แต่เราจะเข้าถึงธรรมชาติ ด้วยวิธีไหนด้วยวาระ อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเราอย่าไปทิ้งในการทำบุญในการให้ทาน การทำบุญการให้ทานความเสียสละการเจริญพรหมวิหารพวกนี้แหละจะเป็นตบะบารมีเป็นข้าวพกข้าวห่อให้เราได้เดินถึงจุดหมายปลายทางกัน ก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อกันนะ